สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนบ้านยูทู e พบกับท่านผู้ชมวันนี้22ตุลาคม2 5 6 6 1 8นาฬิกาเศษนะครับนำข่าวเกษตรกร,ร,กรมาเล่าฟังครับในช่วงที่ผ่านมานะครับมีข่าวเกี่ยวกับเกษตรกร,ร,กรชาวสวนอย่างที่ขึ้นทะเบียนจะได้รับเงินช่วยเหลือ30,000บาทกรณีเสียชีวิตอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือหรือว่าเป็นเรื่องเท็จ ก็ได้มีการตรวจสอบข่าวนี้แล้วนะครับปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงครับไปชมไปฟังรายละเอียดครับขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทยเขาได้ลงข่าวนี้เมื่อวันที่11ตุลาคม256บอกว่าตามที่มีข่าวปรากฏในสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนจะได้รับเงินช่วยเหลือ3,000 30, บาทกรณีเสียชีวิตทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดําเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยการยางแห่งประเทศไทยกระทรวงกรเกษตรและสหกรณ์พบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลจริงกยทหรือการยางแห่งประเทศไทยนะครับจัดสรรสวัสดิการช่วยชาวสวนยางมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่เร่งผลักดันระเบียบหลักเกณฑ์เงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตและชาวสวนยางในพื้นที่เกิดอุทกภาายัยสามารถยื่นขอสวัสดิการเยียวยาความเดือดร้อนกรณีสวนยางประสบภัยรายละ3,000บาท นอกจากการดําเนินการนโยบายเพื่อขับเคลื่อนยางพาราไทยให้เกิดเสถียรภาพและความยั่งยืนแล้วการลดความเหลื่อมล้ําด้านสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของชาวสวนยางโดยการจัดสวัสดิการภายใต้เงินกองทุนพัฒนายางพารามาตรา49งเล่าให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางถือเป็นอีกภารกิจที่กอยอทอมุ่งมั่นดําเนินการมาตลอดโดยคํานึงถึงการพัฒนาและยกระดับคุณภาพ ชีวิตเกษตรกรชาวสวนยางเป็นสําคัญล่าสุดเมื่อวันที่27กันยายน2566ที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยมอบหมายให้กอยอทอเร่งร่างระเบียบสวัสดิการและหลักเกณฑ์สำหรับช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางกรณีเสียชีวิตโดยกำหนดหลักเกณฑ์ให้แล้วเสร็จภายใน15วันและเสนอให้คณะกรรมการกอยอทอเห็นชอบโดยเร็วซึ่งจะพิจารณาถึงประโยชน์สูงสุดที่เกษตรกรชาวสวนยางจะได้รับ ทั้งนี้ระหว่างการดำเนินการกำหนดและจัดสรรสวัสดิการให้แล้วเสร็จหากมีเกษตรกร,ร,การชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกาาทอทอเสียชีวิตก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นค่าพรงศบรายละไม่ต่ำกว่า3 0 0 0 0บาทกรณีสวนยางประสบภัยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอีกหลายพื้นที่ในตอนนี้ทําให้พื้นที่สวนยางบางสวนได้รับความเส,สียหายดังนั้นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชาวสวนยางในพื้นที่ กยทมีสวัสดิการช่วยเหลือชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทกรณีสวนยางประสบภัยรายละไม่เกิน3,000บาทซึ่งเป็นสวัสดิการที่กยทจัดสรรให้กรณีสวนยางประสบภัย,ยเช่นน้ําท่วมไฟไหม้ภัยแรงรวมถึงโรคและศัตรูพืชทุกชนิดจนทําให้ต้นยางเสียหายต้นยางเสียหายหมายถึงตายหากักโคน่นจนไม่สามารถเต,บติบโตหรือเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไปได้ในคราวเดียวกันไม่หน่อยในคราวเดียวกันไม่น้อยกว่า20ต้นในแปลงเดียว ดยสามารถแจ้งขอรับความช่วยเหลือต่อเจ้าหน้าที่กยทสาขาในพื้นที่ท,ที่สวนยางนั้นตั้งอยู่ภายใน30วันนับจากวันที่ประสบภยัยหรือนับจากวันที่ภัยพิบัติสิ้นสุดลงนอกจากนี้กยทยังมีเงินทุนกู้ยืมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวสวนยางตามมาตรา49ทับ5เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในกรณีได้รับความเดือดร้อนซึ่งครอบคลุมถึงกรณีประสบภัยพิบัติรายละไม่เกิน5 0 0 0 0บาทคิดดอกเบี้ยรละสต่อปี ระยะเวลาชำระนี่ไม่เกิน3ปีทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากการยางแห่งประเทศไทยกระทรวงเกษตรราะสหกราษษสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.rubber.co.th หรือโทรศัพท์02-433-2222ครับทั้งหมดก็เป็นข่าวเกษตร,รกรที่ช่องปอนบ้าน YouTube นำมาเล่าสู่ฟัง22ตุลาคม2566ครับสวัสดีครับ